อิ้งค์คะตอนนี้โสดไหมคะ
ค่ะ ก็ยังโสดอยู่ค่ะ
ข่าวกับอเล็กซ์ที่ออกมาถามเลยละกันเป็นยังไงฮะตกใจไหมลูก
ตกใจค่ะ ก็จริงๆอิงก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบมากดไลค์มาแชร์มาเม้นเยอะขนาดนี้เลยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรูปที่ยอดไลค์เยอะที่สุดในชีวิตการเล่น
เออ เออเออ
Instagram มา
กี่เท่าไหร่
เลย
แสน
110,000อะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบไม่เคยรูปแบบเกิน100,000มาก่อนไม่คิดเหมือนกันว่าลงรูปคู่พี่อเล็กแล้วจะมีคนกดไลค์ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ เออ เออวันนั้นคือเราไปทำอะไรกันถึงแบบลงรูปคู่พี่เขา
ค่ะก็ไปถ่ายรายการค่ะ เป็นโครงการของพี่อเล็กเขาชื่อว่ากอดป่ากอดทะเล
เออ อ่า
ซึ่งในรายการนี้มันจะมีหลาย EP มาก มันมี 4 EP ค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งเก้าสุภัสรา พี่เกตวรินทร์มีพี่อเล็กซ์คนเดียวนะคะ
อ่า
แล้วก็มีอิงเป็น EP สุดท้าย
อืม
ซึ่งก็ เป็นเหมือนแบบช่วงตอนเย็นของวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพระอาทิตย์มันตกไปแล้ว แล้วท้องฟ้ากำลังสวยอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบถ่ายรูปเล่นกันจริงๆก็ไม่ได้ถ่ายกับพี่อเล็กซ์คนเดียว
เออ
ถ่ายกับทั้งทีมงาน
อ่า
ถ่ายกับหลายๆคนที่อยู่ตรงนั้นแบบ
อืม
ชาวอาขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ถ่ายไป
เออ
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนพี่อเล็กจะลงอ่ะ พี่อเล็กก็ถามว่าน้องอิงชอบรูปไหนสุด คือเขาถ่ายไป3รูป
อ่า ค่ะ
แบบหน้าไหนรอดสุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกรูปที่พี่อเล็กลง
อืม อืม
พี่อเล็กก็ลงไป เราก็แบบไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเขาก็แบบมีการแอดแบบกอดป่ากอดทะเลซึ่งเป็น
อ่าว่าแบบเป็นการโปรโมทรายการต่างๆอืม
IG Project ใช่ใช่แล้วอิงก็ยังไม่ได้ลงอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบพี่เล็กก็แบบมาแซว เฮ้ยเนี่ยแบบลงรูปคู่น้องอิงยอดไลค์พี่เยอะมากเลยอะไรเงี้ยแบบคนชอบน้องอิงเยอะนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนก็แบบแซวๆกัน
เออ
จนกระทั่งอีกวันนึงอิงก็ลงรูปเดียวกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะถ่ายรูปอื่นให้พี่เล็กแบบช่วยเซลฟี่รูปอื่นแล้ว
ค่ะ
แต่หน้าอิงมันไม่รอดเลยค่ะ
อืม
อิงก็เลยคิดว่ารูปเมื่อวานมันน่ารักดีก็เลยลงรูป
เออ เออ
เดียวกัน เพราะว่าหน้ารอดสุด
อืม อืม
ปรากฏว่าคนน่ะก็คิดว่าเราเปิดตัวหรือเปล่า
เออ grand opening ซะงั้น
<laughs> ใช่ อาจจะมีแบบแบบช่วงนั้นดาราเปิดตัวเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วแบบอาจจะคิดว่าเราเองก็อยากจะเปิดตัวไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าอิงก็แอดกอดป่ากอดทะเลเหมือนกัน ก็ไม่ได้แบบว่า
เออ
มีนัยยะอะไรแต่ปรากฏว่าคนก็คือแชร์กันไปเยอะมาก
อืม
แล้วก็
อืม
มีเพจต่างๆ เริ่มแชร์ NineEntertain <laughs> อิงเห็นเลย
เออ
NineEntertain อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มมีแบบต่างๆ
เออ
เริ่ม เราก็แบบเฮ้ยตกใจ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังถ่ายรายการอยู่เลยค่ะ แบบวันที่พี่ๆแชร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ยังขำๆกันอยู่ในกอง ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร เพราะว่ามันแบบไม่ใช่ความจริงอะไรเงี้ย
อืม เออ
สรุปว่าแบบพอหลังจากวันนั้นก็เริ่มมีแบบ
ข่าวเยอะขึ้น
ไป มีคนแบบจะทวงคืนอิงจะอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ขึ้น
เออ
อิงก็แบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขำๆไม่ได้คิดอะไร
เออ จริงๆฐานะเรากับพี่อเล็กก็คือแค่ร่วมพี่น้องร่วมงานกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นพี่ชายที่ไปร่วมงานกันในตอนนี้
เออพี่เขาจีบเราไหมจริงๆแล้ว
ไม่
เหรอ
ใช่ค่ะไม่ค่ะ
เออแค่ลงรูปมันจะกลายเป็นแบบว่าข่าวออกมาว่าเราคบกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ เป็นพี่ที่เอาจริงอิงร่วมงานกับพี่เล็กครั้งแรกด้วยค่ะ
เออ
ไม่ได้แบบเจอกันมาก่อน แล้วก็
เออ
ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรแบบทำนองจีบกันอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะในการถ่ายทำแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนจริงๆพี่อเล็กลงรูปคู่กับหลายคนนะคะแบบพี่ก้องห้วยไร่อ๋อมีพี่ก้องห้วยไร่ด้วยค่ะในโปรเจกต์แล้วก็แบบมีแบบน้องก้าวก็ลงอะไรอย่างเงี้ยคืออิงก็รู้
อ่าอ่า เออ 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 อ่า แต่มาเป็นข่าวกับเรา
ใช่อิงก็เลยแบบว่าทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอิงเองไม่เคยลงรูปคู่กับผู้ชายคนไหนที่ไม่ใช่เพื่อนแบบว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบพี่อเล็กเป็นแบบคนที่ทุกคนเหมือนแบบเฮ้ยอยู่ๆมาเจอกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า เออ อ่า เรางงไหมอิงพอแบบกลายเป็นข่าวแล้วแบบคนบางคนคนเชื่อเยอะเลยแหละ80%อะไรเงี้ย
เชื่อเยอะมากตอนนี้คือไปไกลมากค่ะมีแบบตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นแบบจริงจัง
อืม เออ เออ
ก็งงค่ะอิงก็งงแล้วอิงก็รู้สึกว่ามันตลกดีเหมือนกันเวลาเราอ่านคอมเมนต์หลายๆคนก็ทักมาถามว่าแบบเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคไหมกับข่าวอะไรเงี้ยคืออิงก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็เลยไม่ได้แบบไปโฟกัสว่าเราจะต้องแบบมาแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า ได้คุยกับพี่อเล็กไหมพอเป็นข่าวแล้วแบบพี่มันยังไงอะพวกเรายังไงดีอะไรเงี้ย
มีพี่อเล็กทักมาบอกว่าเนี่ยตลอดการชีวิตการอยู่ในวงการของพี่นะพี่ไม่เคยแบบมีคนแบบพิมพ์แล้วมากดโกรธพี่เยอะขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขำๆกันไม่มีอะไร
เออ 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 แต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรจบฐานะเราอยู่แค่พี่น้อง
ใช่ค่ะใช่
พัฒนาไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะยังค่ะไม่ค่ะไม่
เออ ไม่แน่นอนคือตัดไฟแค่เลยเหรอ
เป็นพี่ชายใช่เป็นพี่ชายค่ะ
ยังไงเราก็คิดเขาแค่เป็นพี่ชายอนาคตไม่มีแน่นอน
อิงว่าแบบ
พัฒนา
ไม่นะคะตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยก็แบบเหมือนเป็นพี่ชายแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก
เออ อืมอืม
ที่เป็นแบบการจีบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นแค่แบบพี่อเล็กทักมาว่าเอ้ยขอบคุณนะที่มาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเองค่ะ
อ่า อืม เออแต่นอกจากคนที่แบบว่าทวงคืนเราแล้วคนเชียร์มันก็มีนะอิงที่แบบเชียร์แล้วคู่เราอะไรเงี้ย
ค่ะก็เห็นอยู่ค่ะว่าแบบมีทั้งคนจิ้นแล้วก็คนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จิ้นแล้วแบบเพื่อนก็มาเมนว่าจะไปจิ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็
เออ เออ
ก็ขอบคุณละกันค่ะที่อิงเชื่อว่าคนที่จิ้นอ่ะเขาก็เหมือนหวังดีแหละแบบบางคนก็เห็นเราแต่งเพลงอกหักเยอะแบบ
อืม
อาจจะคิดว่าเมื่อไหร่อิงจะมีแฟนอยากให้อิงเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะเออ
ก็ขอบคุณนะคะ
ให้สมหวังในความรักสักที
ใช่เพราะว่าแบบอยากแบบบางคนก็แบบมาแซวว่าอุ้ยต่อไปนี้คงไม่ได้ฟังเพลงอกหักแล้วสินะอะไรอย่างเงี้ยอิงก็แบบ
อ่า
ไม่ใช่ทุกคนแบบก็ยังทำเพลงอกหักอยู่ค่ะ
เออฐานะตอนนี้ไม่มีคนคุยโสด100%
จริงๆมันก็มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆคือแบบจะบอกว่าแบบไม่มีใครเข้ามาเลยมันก็แบบไม่ได้แต่ว่าคืออิงอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้จริงจังกับใครคือเหมือนโสดอยู่อะค่ะแล้วก็
อืม เออ อืม
ทำงานทุกวันนี้มีงานแบบเยอะมาก
อืม
30วันคือ30วันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบการนอนของเราก็สำคัญหรือว่าการพักผ่อนอะไรเงี้ย
โอ้เออ เออ เอาเวลาไปนอนดีกว่า
ใช่ก็เลยคิดว่าแบบก็แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะไม่
เออ
ได้มีใครที่แบบจริงจังค่ะ
ยังไม่อยากคบกับใครเป็นแฟนว่างั้นเถอะ
ค่ะก็จริงๆก็อยากค่ะแต่ว่ายังไม่แบบยังไม่ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่เวลา เออตอนนี้ถ้าหนุ่มๆคนไหนจะยื่นใบสมัครจะเข้ามาจีบก็คือได้นะคะ
<laughs> ค่ะก็ลองดูก็ได้ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ส่งเข้ามาให้คัดเลือกก่อน โอเคขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ